สวัสดีครับ เฮ้ยใครวะเข้ามาดู ไม่โชว์ชื่อวะ <laughs> สวัสดีครับคุณสุชาติจ้าสุชาติ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เวลาเซลหนังไลฟ์นี่ต้อง ดื่มนิดหน่อยถึงจะไลฟ์สนุก <laughs> ครับ เดี๋ยวรอ FC นิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณเพชรอธิพัฒน์นี่ FC ครับสวัสดีครับคุณอะไร สัตอะไรวัดวะ <laughs> เพื่อนเป็นฝรั่งสวัสดีครับคุณเทียนชัยนี่ FC ครับสวัสดีครับคุณกวางเด็กการสวัสดีครับ คุณอะไร อนุชาใช่ไหมโอ้โหถ้าอ่านผิดขอโทษนะผมไม่เก่งอังกฤษ เพลินตอนเด็กๆเนี่ย ไปเรียนมาจาก โรงเรียนวัดเลยไม่ได้เก่งอังกฤษ เดี๋ยวขอดื่มเก๊กฮวยหน่อย96ครับขอสัก200นะ200เดี๋ยวคุย ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะใครอยากดูก็ดูไม่อยากเดี๋ยวครับคุณเสกสรรหนองโคราชสวัสดีครับ นะฟางเด็กการนะสวัสดีครับคุณมัสใช่ป่ะสวัสดีครับคุณต้นใช่ไหม สวัสดี FC ทุกท่านละกันนะครับอภิพันธ์นะเสริมสวัสดิ์เพชรอธิพัฒน์สวัสดีครับคุณพระควะ เน่มาแล้วหนองโคราชสวัสดีครับจอร์จลพบุรีสวัสดีโอ้จอร์จไม่ได้คุยกันนานนะจอร์จนะ พอดีช่วงนี้ไม่ได้เอาพระอะไรมาแบ่งก็เลยไม่ได้คุยสวัสดีครับคุณตีกระทิงนะครับช่วงนี้ก็ลบ เพื่อนๆหลายคนออกไปเยอะนะที่ว่า ไม่ค่อยไลค์ไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็กดไลค์ลบไปเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวว่างๆค่อยกด ลบอีกทีหนึ่งนะครับแม็กลางเหล็กสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโตโร่ใช่ไหมสวัสดีครับคุณอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เพื่อนไม่มีใครชื่อไอ้นี่มั่งเหรอเพื่อนผู้ชายชื่อ อะไรวะ <laughs> สลาวเพื่อนเรารุ่นใหม่แต่ชื่อฝรั่งนั้นชื่อทันสมัยนะฮะ มาขึ้นเลยดีกว่านะ นี่ครับ FC ครับ ช่วงเนี้ยในกระแสนะครับในกระแสของ Google หรือว่า Facebook เนี่ยนะครับโอ้โหมีเกจิอาจารย์ดังเยอะมากนะเกจิอาจารย์ดังเยอะจริงๆนะสุทธิดาค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีกระแสใน Facebook ก็ดีในอะไรเยอะมากนะฮะ เกจิดังเยอะมากนะครับก็ ออกวัตถุมงคลโอ้โหบานตะเกียงเลยนะครับแล้วก็เป็นกระแสเถียงกันก็มีบางคนก็บอกว่าไม่ชอบองค์นั้นก็ไม่ชอบองค์นี้ก็ไม่ชอบครับอย่าไปแอนตี้เลยครับเพราะว่า บางทีเนี่ย เขาก็ ผมเชื่อนะ เกจิอาจารย์หลายๆองค์เนี่ยนะครับ ที่ไม่ว่าจะบวชใหม่บวชเก่าก็สุดแท้แต่นะ ท่านก็มีความตั้งใจที่จะมาพัฒนา วัดนะแต่ว่าบางคนนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ประมวลยอดวรลบครับ อาจารย์บางท่านนะครับก็กลับเข้ามาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ก็มี นะครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะผมไม่ได้พูดถึงว่าใครนะสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนานะครับ บางคนบางท่านเนี่ยเข้ามากอบโกยผลประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นฆราวาสก็ดีพระสงฆ์ก็ดีนะครับมีเยอะนะครับมีเยอะนะที่ตั้งตัวเป็นอาจารย์เนี่ยนะตั้งตัวเป็นอาจารย์ นะสร้างวัตถุมงคลสร้างเครื่องรางของขลังหลายอย่าง นะครับ ทั้งเก่งจริงไม่เก่งจริงแม่งมีหมดปัจจุบันเนี่ยนะเพราะเดี๋ยวนี้คนไทยนะแม่งเชื่อง่ายนะครับเชื่อง่ายว่าเฮ้ยอันนี้ต้องดีอันนั้นต้องดีนะครับไม่เหมือนเกจิอาจารย์สมัยก่อนนะครับท่านทำอะไรโอ้ปลุกเสกกันทีเป็นพรรษาพรรษา นะกว่าจะเอาของมาให้ใช้นะเช่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ยนะพ่อสนิทวัดลำบลอยเนี่ยนะผมพูดถึงเกจิยุคเก่าที่ผมเคยเจอหน้ามานะครับเคยเจอเคยกราบนมัสการท่าน นะครับหลวงพ่อแพรหลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือปุณไหนบ้านแจ้ง นะครับพระสายวัดทองคุ้งอ่างทองนะครับแล้วก็ยังมีเกจิอาจารย์นะอีกมากมายมหาศาลนะครับที่ สมัยก่อนนะดำรงชีวิตอยู่โอ้โหดังและดังและดังจริงนะทุกวันนี้เป็นอมตะเก่งจริงด้วยนะเก่งจริงด้วยเป็นอมตะ นะครับเราเนี่ยพูดกันไม่หมดแล้วนะครับพูดไม่หมดหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่า อะไรนะ แต่ละองค์ที่ผมพูดมารู้แล้วแต่ผมเนี่ยเคยเจอท่านเคยกราบนมัสการท่านมาแล้วแทบทั้งนั้นวันนี้ก๊อฟชุมพร นะครับ เคยเจอมานะแต่ละองค์นี่โอ้โหดังด้วยประสบการณ์ดังด้วยประสบการณ์วัตถุมงคลแต่ละอย่างเนี่ย มีประสบการณ์แบบว่าเล่าขานกันไม่มีคำว่าจบนะครับเล่ากันไม่มีคำว่าจบง่ายๆ นะครับ นะเราถ้าเรายกเกจิอาจารย์ยุคเก่าโอ้โหยกกันไม่หมดนะครับยกไม่หมดนะครับหลวงพ่อคูณผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านเคยไปฝังตะกรุดทำไมท่านยังมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำไป นะแต่ปัจจุบันนะเกจิอาจารย์เนี่ยบางรูปบางองค์นะครับหรือว่าฆราวาสบางองค์บางท่านนะครับ ฆราวาสนะเพิ่งจะ เข้ามาศึกษาหรือวิทยาคมหรือว่าอะไรเนี่ยก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์เนี่ยเก่งนะครับด้วยแรงเชียร์ของ เดี๋ยวนี้ Facebook มันไปถึงหมดแล้วนะครับช่วยกันเชียร์ช่วยกันแชร์นะครับมันก็ดังได้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะไปเช่าวัตถุมงคลของท่านผมจะไปยิงเลย นะครับผมจะยิงสวัสดีครับอาจารย์วิทูลสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะยิงเลย นะผมจะยิงออกสื่อเลยนะครับแต่ยิงพระคงไม่บาปนะให้มันรู้ไปเลยว่ามันเจ๋งจริงหรือเปล่าอย่างที่ล่ำลือเปล่า ผมเนี่ยยิงมาเยอะแยะแล้วอดีตนะครับนะ นะหลวงพ่อประเทืองอติกันโตด่านเจริญชัยเนี่ยนะหลายๆองค์เนี่ยนะครับ นะผมลองยิงมาเยอะนะยิงมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะไปยิงเลยผมจะยิงออกสื่อเลยผมไม่ได้ยิงตัวท่านนะผมยิงเหรียญเพราะว่าท่านออกเหรียญมาเนี่ยแสดงว่าท่านเจ๋งละ นะแสดงว่าท่านเจ๋ง นะครับออกเหรียญมานี่เชิดหน้าชูตาลูกศิษย์ลูกหาเดี๋ยวผมจะลองผมจะเช่ามายิงเลย นะครับ ท่านก็คุ้มครองตัวท่านดีๆแล้วจะได้ดังทั่วปัตตภีนะครับแต่ถ้าไม่เก่งจริงนั้นอาจจะดับเพราะเซวหนังก็ได้นะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะมีเกจิอาจารย์องค์หนึ่งนะครับอยู่นครสวรรค์ นะครับเขาบอกว่าโอ้โหเจ๋งเจ๋งเหลือเกิน ยิงยังไงก็ไม่ออกยิงยังไงไม่ออกคนยิงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโอ้โหผมนี่กลัวชิบหายเลย นะไปกัน ไปเฝ้าแกปลุกเสกนะ กลัวชิบหายข่าวล่ำลือว่าเดี๋ยวยิงแล้วจะเป็นนี่โถนี่ วันนั้นยิงเนี่ยกระจุยกระจายเนี่ยใช้คำว่ากระจางกระเจิงด้วยนะ ยิงแบบไม่ต้องคิดอะเละตุ้มเป๊ะอีกวันหนึ่งนะเจ้าของต้องมาหาผมเลยอะเฮียอย่าพูดไปนะ <laughs> อย่าพูดไปเดี๋ยวของขายไม่ได้ <laughs> แกบอกอย่าพูดนะเดี๋ยวของขายไม่ได้นะครับนะ ก็ไหนๆก็ ปั่นกันมาขนาดนี้ละเดี๋ยวยิงให้ดูนะ เดี๋ยวจะยิงให้ดูปืนผมมีเนี่ยนะผมยิงมาเยอะละแต่องค์ที่ยิง ไม่ออกเนี่ยมีนะเพราะสนิทวัดลำลอยเนี่ยผมเนี่ยยิงสาบานได้ตายต่อหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้เลยนะเพราะผมขนอนเหนือเนี่ยยิงกันไม่ออกมาแล้วนะครับยิงกันไม่ออกมาแล้วนะพวกคืมวัดคลองสวนเนี่ยเหนียวไกลไม่ลงเพราะคือวัดคลองสวนเนี่ยนี่ของจริงนะครับอดีตนะครับนะผมเกจิอาจารย์ยุคเก่าๆเนี่ยเก่งจริงนะครับเก่งจริงแต่ปัจจุบันมันเชียร์กันชิบหายเลย นะเชียร์กันชิบหายนะ เชียร์นะครับ องค์นั่นก็เก่งนี่ก็เก่งนะครับ นะฮะ เราจะสร้างวัตถุมงคลออกมาแล้วนะเกจิหลายๆองค์นะครับ ท่านต้องเชื่อมั่นนะต้องเชื่อมั่นว่าท่านคุ้มครองเขาได้นะเพราะอย่าลืมนะครับเขานิมนต์หลวงพระท่านมาขึ้นคอเนี่ยชีวิตผมฝากไว้ที่พระองค์นี้แล้วนะครับเหมือนผมห้อยพระสักองค์หนึ่งผมจะบอกท่านเลยบอกว่าชีวิตผมเนี่ยฝากให้หลวงพ่อดูแลด้วยนะครับนะถ้าผิดพลาดประการใดหลวงพ่อรับผิดชอบไปนะครับ เราฝากชีวิตให้ท่านแล้วนะครับให้ท่านดูแลนะครับอาราธนาท่านมาขึ้นคอคุ้มครองแล้ว นะครับท่านต้องดูแลเรานะครับไม่ใช่พอมีปัญหาพวกกูไปก่อนละนะครับอย่าเชียร์อย่านั่นเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับจะลองแบบเปิดหน้าเปิดตาเลย นะครับว่าเนี่ยเหรียญหลวงพ่อองค์นี้เนี่ยกูจะยิงให้ดูนะครับว่าเจ๋งไม่เจ๋งเนี่ยนะนี่กล้าพูดนะหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งนะ อาจารย์ชำนาญวัดบางกุลีทองนี่ของจริง สมัยก่อนท่านอยู่วัดบางกุลีทองเนี่ยผมได้ไปเช่าเหรียญรุ่นกูผู้ชนะท่านมาเนี่ยโอ้โห ยิงห่อผ้ายงผ้ายันเนี่ยผมพูดเรื่องจริงนะไม่โกหกเลยนะครับ นะอาจารย์หลวงพ่อชำนาญวัดบางกุลีทองเนี่ยตอนนั้นแกออกเหรียญรุ่นกูผู้ชนะเนี่ยผมเช่ามาแค่เหรียญเดียวนะครับ นะแล้วก็มาห่อด้วยผ้ายันหนุมานท่านน่ะโอ้โหยันเต็มเหรียญเลย จ่อยิงกันแบบโอ้โหเหรียญนี่โดดเป้งโดนเหรียญนะครับแต่เพื่อนเชื่อไหม กระสุนเนี่ยไม่โดนอักขระเลขยันแม้แต่ตัวเดียวไหมท่านถ้าท่านรู้จัก เหรียญรุ่นกูผู้ชนะของพระอาจารย์ชำนาญวัดอาจารย์ชำนาญวัดบางกุลีทองตอนนี้ท่านย้ายไปอยู่อีกวัดหนึ่งแล้วนะครับนะ <coughs> อักขระเยอะมากแล้วก็ผ้ายันหนุมานท่านสีเหลืองเนี่ย <coughs> ยิงยังไงก็มันก็ต้องโดนอักขระโดนนะครับโดนแต่ไม่โดนเลขยันอักขระตัวหนึ่งก็ไม่โดน ผมถึงเชื่อโอ้หลังจากนั้นพอยิงเสร็จปุ๊บโอ้โหผมไปเช่ามาอีกเป็นสิบสิบเหรียญเก็บเอาไว้นะครับ นะวันนั้นนะผมยังยิงพระอีกองค์หนึ่งนะแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับเช้านั้นไปซื้อไก่โต๊ะซื้อไก่มาตัวหนึ่งปลาช่อนตัวหนึ่ง นะครับ ในเรื่องจริงนะปลาช่อนเป็นไก่ตัวหนึ่งนะครับจะยิงนะครับจะยิง ต้องเอาเชือกเนี่ยเพราะว่าพระองค์นั้นมันแพงนะราคาเป็นล้านนะครับ เอาเชือกเนี่ยผูกขาไก่ไว้ก่อน นะเอาเชือกผูกขาไก่ไว้ก่อนเพื่อมันบินไปพระกูหายไปด้วย ผูกขาไก่แล้วก็ จะปล่อยกระเดินยิงด้วย9 มม.นะ เปี้ยงเรียบร้อยนะครับวันนั้นกินทั้งไก่ต้มและปลาช่อนถามว่าบาปไม่บาป <laughs> ยอมรับครับหลังจากนั้นนะโอ้แทบไม่ได้ยิงเลยนะครับใช่ครับอาจารย์ชำนาญสุดยอดครับผมบอกทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มีพระของอาจารย์ชำนาญเยอะนะแม้กระทั่งหลวงพ่อคึ้มของสวนผมก็ไม่มีแต่ทั้งหมดนะผมพูดจากประสบการณ์จริง นะครับพูดจากประสบการณ์จริงที่ผมผ่านมานะหลายๆองค์นะครับ นะแล้วก็ ท่านเป็นพระเก่งจริงนะครับเก่งจริงเราต้องชมนะครับท่านยังเรายังชมแม้แต่อาจารย์ชำนาญวัดบางกุลีทองท่านยังนับถือหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ ผมพูดนี่ผมก็ไม่ได้ว่าผมมีพระหลวงพ่อเอื้อนมาขายนะผมไม่มีพระที่จะขายหรอกแต่ปัจจุบันเนี่ยแม่งเชียร์กันเหลือเกิน นะครับเชียร์เหลือเกินเดี๋ยวจะรู้กันนะครับจะรู้กัน ว่าที่พูดเนี่ยแน่จริงหรือเปล่า นะแน่จริง นะท่านก็แสดงปาฏิหาริย์ให้มันแน่จริงเลยให้ดังระบือไปเลยนะครับให้ดังระบือไปเลยว่าเฮ้ย ของกูแน่จริงเว้ยนะสอนรามสามสีนะครับ ให้มันรู้ไปเลยว่าของกูแน่จริงนะจะได้ไม่ต้องไป นะผมที่ผมรอที่ผมยกย่องนะยกย่องอาจารย์นะครับถ้ายิงไม่ออกท่านโอ้โหไม่มีใครดับท่านได้อะแต่ถ้าโป้งเดียวไม่เหลือเนี่ยผมก็ให้ประชาชนไปตัดสินใจเอาเองว่า แน่ว่าควรจะยังไงต่อไปนะครับ เบื่อเหลือเกินครับเห็นทะเลาะกันในเฟซเยอะมาก <laughs> คุณรู้ไหมผมยิงพระมาเนี่ยมาเป็นร้อยองค์นะครับโดยมากจะกระจุยนะครับกระจุยกระจายกระจางกระเจิง แต่ที่ดีๆเหลือเนี่ย ยังอยู่เยอะนะครับยังเก่งยังมีเยอะ ใช่อาจารย์ชำนาญวัชชินนวรามใช่ครับใช่ครับ ท่านเก่งจริงนะผมพูดเลยนะผมพูดเลยนะเกและทุกองค์เนี่ย เกจิหลายๆองค์เนี่ยดังนะ แต่ผมก็ศรัทธานะแต่ว่าบางทีเนี่ยมันดังจนเกินงามนะครับนะ ดังจนเกินงาม นะเชียร์กันที่ผาย เชียร์กันแหลกลาน นะครับ ผมสร้างพระมาเนี่ยทุกวันนี้ผมยังไม่เคยคุยแล้วพระผมยิงออกไม่ออกนะครับเราสร้างพระมาเนี่ยนะ ประสบการณ์เนี่ยมันจะเป็นคนบ่งบอกว่าพระเนี่ยดีจริงหรือไม่ดีจริงไม่ต้องมาเชียร์ก็หรอกโหเก่งจังเจ๋งจริงสายนั้นสายนี้ นะแบบนี้แต่สายมั่ว สายมั่วนะครับ เดี๋ยวเร็วๆเนี่ยจะรู้กันเดี๋ยวจะฟัง เดี๋ยวสั่งลูกน้องเนี่ยนะ ไปซื้อมาเลย นะแต่ อย่างรุ่นไหนเจ๋งที่สุดบอกมาด้วยนะเดี๋ยวจะหาว่าพอกูยิงใส่บอกรุ่นนี้เป็นรุ่นเมตตา หาว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเมตตายิงออก นะเอารุ่นที่เหนียวที่สุดเดี๋ยวจะเช็คก่อนว่ารุ่นไหนเจ๋งที่สุดนะเหนียวที่สุดนะครับปืนยิงไม่ออกระเบิดเฟี้ยง ไม่ระเบิด นะครับเราต้องเอารุ่นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวพอยิงแต่โอ้ยรุ่นนี้มันเมตตาเฮียยิงผิดรุ่น มันไม่ได้นะเดี๋ยวจะยิงให้รู้เลย จะถ่ายทำยิงภาพสดๆให้ดูเลย ว่าให้มันรู้ไปเลย เกจิประจวบชอบโอประจวบคีรีขันธ์เนี่ยผมชอบนะต้องหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะครับพอเปี่ยมวัดเกาะหลักแล้วก็หลวงพ่อเกศวัดเกาะหลักเนี่ยผมชอบนะครับเราพูดแบบจริงๆนะ เราพูดถึงอดีตนะแล้วก็ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกเนี่ยผมชอบนะครับผมชอบอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับแต่เกจิองค์อื่นมันก็มีนะเราไม่ได้ว่ากันนะสิทธิ์ใครสิทธิ์มันก็นับถือไปนะแต่ปัจจุบันนี่แม่งโปรโมทจนเหลือเกินนะครับโปรโมทจนเกินความเป็นจริงว่างั้นเถอะนะครับหลวงพ่อเนื่องเก่งครับพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนี่ท่านเป็นลูกศิษย์พระคงวัด บางกระพร้อมนะครับเก่งครับวัดกกธนบุรีเหนียวนะครับหลวงพ่อมิ่งวัดกกนะครับ พ่อคงธรรมโคตรโอ้โหผมมีครับพ่อคงธรรมโคตรเป็นอาจารย์ของอาจารย์ชุมชัยยคีรีเก่งไม่เก่งอาจารย์ชุมเนี่ยนักไสยศาสตร์นัก สำนักกุญแจไสยศาสตร์จะเป็นลูกศิษย์ท่าน นะครับอาจารย์ชุม นะพระสายใต้นี่ก็เชื่อถือได้นะครับปูนุชผมอยากได้มากปูหนุงวัดทุ่งแหลมใครมีเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญเนื้อนวะโลหะเนี่ยผมรับซื้อใครมีเสนอมาได้เลยนะ ปูหนุวัดทุ่งแหลมเนี่ยรุ่นแรกนะ นวะก็ได้ทองแดงก็ได้รุ่นแรกเอาสวยๆนะแต่เก๊ยาวมานะผมไม่เอา ออกพระพานก็เก่งครับเก่งครับดังแต่ผมไม่เคยศึกษาครับพระสงฆ์ชุมพรสุดยอดอยู่แล้วครับพระสงฆ์ชุมพรนะยอดเกจิอาจารย์แห่งประตูด่านแรกนะครับที่จะมุ่งสู่ภาคใต้นะครับพูดมาสุดๆทั้งนั้นใช่ครับอาจารย์ชุมขุนแผนแดนใต้ถูกต้องครับ พ่อเปิ่นวัดบางพระผมเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับผมเคยไปสักยันต์ท่านพ่อโปง พ่อพานเก่งครับพ่อพานเก่งนะครับพ่อเที่ยงไหนล่ะมันมีหลายเที่ยงเที่ยงวัดม่วงชุมหรือเปล่าเที่ยงวัดม่วงชุมว่าเก่ง นะครับเที่ยงวัดม่วงชุม เมืองกาญจนบุรีเนี่ยเราพูดถึงเกจิที่ผมยุคทันนะก็คือหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะนะพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมนะครับหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่านะครับแล้วก็ยังมี อีกหลายหลายองค์นะครับอีกหลายหลายองค์พระประหลัดฝุ่นไม่รู้จักครับขอโทษด้วยนะครับ พ่อบุญมีเขาสมอคอนแน่นอนเลยอันนี้แน่นอนครับลูกศิษย์อาจารย์กง นะครับสวัสดีพ่อช่วงวัดชีประขาวโอ้โหนี่ยอดโอ้โหพ่อทบไม่ต้องคุยแล้วครับ ผมติดตัวตลอดนะพ่อทบนี่ พ่อเรียบวัดเราเก่งครับแต่ดันชื่อเรียบแค่นั้นเองนะครับถ้าท่านชื่อไม่ชื่อเรียบก็คงจะแพงละ นะครับ พ่อโตกอะไรนะพ่อคงวังสับรถพ่อคงวังสับรถเนี่ยครับยอดเกจิอาจารย์แบบเมืองจันทบุรีนะครับผมว่ายุคหลวงพ่อคงเนี่ย ยุคหลวงพ่อคงนะไม่มีใครเทียบได้เลย แม้กระทั่งเกจิยุคเก่าๆเนี่ยนะเมืองจันทบุรีนะยังมีอีกหลายองค์นะครับยังมีอีกหลายหลายองค์นะครับหลวงพ่อผุดใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะแต่ชื่อหลวงพ่อคงคนจะรู้จักมากกว่านะครับแม้กระทั่งพระเสด็จพระองค์ชายใหญ่นะครับยังเป็นลูกศิษย์นะไปสักกับท่านนะครับมีรูปบรรยายได้ นะครับพระอาจารย์ดิเรก วัดหนองทรายเป็นพระเกจิอาจารย์หนุ่มนะครับ ส่วนตัวผมก็นับถือนะครับนับถือพ่อแบนท่าเคยสุราษฎร์นะใช้ได้ครับเก่งครับ พ่อสาครหนองกลับเนี่ยแน่นอนเลย ผมก็นับถือท่านนะครับนับถือท่านนะครับผมนับถือท่าน สวัสดีครับซันชิโร่สุดหล่อ <laughs> ดูกันสนุกสนุกนี่ครับพ่อเสือไผ่3กอ8เร็วผมมี2เหรียญนะครับพ่อน้อยธรรมศาลานี่แน่นอนนะครับผมจะบอกให้ฟังเนี่ยเกจิยุคเก่าเนี่ยมันเก่งจริงนะท่านเก่งจริง ปัจจุบัน แม่เชียร์กันชิบหายเลยเชียร์กันแบบ เชียร์ออกหน้าออกตาว่ากันเถอะ ออกหน้าออกตากันไป จนเราก็อยากจะรู้ว่าท่านเก่งจริงเปล่างี้ครับผมจะเจอกี่ผมวันนี้ผมปีเนี้ยวันที่28มิถุนายนเนี่ยผมอายุ63นะครับผมผ่านผมรู้จักเกจิอาจารย์มาเนี่ยค่อนข้างเยอะพระพุทธใช่ครับวัดวงเวียน ผมเนี่ยรู้จักเกจิอาจารย์มาเยอะแล้วก็เคยประสบพบมาเจอเนี่ยหลายๆองค์นะครับหลายๆองค์นะครับ นะ ท่านโอ้โหเก่งนั่นแต่ละองค์นี่แน่นอนนะครับฝึกฝนปัจจุบันนี่โอ้โห อย่าให้ผมพูดเลยนะ พูดแล้วมันก็เยอะนะครับแป๊บเดียวโอ้โหเชียร์กันชิบหายเลย นะเชียร์กันชิบหายเดี๋ยวท่านได้รู้ฤทธิ์แน่นะท่านเก่งให้จริงแล้วกัน เก่งให้จริงแล้วกัน นะครับเดี๋ยว ครูบาบุญชุ่ม ครูบาถ้าครูบาชุ่มผมรู้จักครูบาชุ่มโพธิโกนะที่อยู่วัดวังมุยนะครับเพราะลุงเขาเหล็กแน่นอนครับ ปุเจือก็ท่านก็เก่งนะครับลูกศิษย์นะครับของวัดสายวัดกลางบางแก้วเคยยิงเหรียญ อะไรเดี๋ยวอ่านไม่ทันพอเชิญโคกทองท่านก็ดีครับนะผมเคยไปวัดท่านโหพ่อแก่นทุ่งหล่อนี่ไม่ต้องคุยเลยนะครับพ่อแก่นทุ่งหล่อพ่อเต๋ของทองนี่คือสุดยอดเกจิอาจารย์ใน ยุค 2500 ขึ้นมานะครับเก่งทุกองค์นะแล้วไม่ได้เก่งแบบเก่งเชียร์นะ พระท่านเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะแม้กระทั่งระดับนายพลนายพันหรืออะไรเนี่ยเข้าหานะครับเป็นเก่งเป็นพระเก่งพระดี นะพระเก่งพระดีไอ้ห่าปัจจุบันแม่งเชียร์กันชิบหายเลยเดี๋ยวจะลองยิงให้ดูเดี๋ยวรู้กันเร็วๆนี้แหละ นะครับ นะท่านเสกให้ดีแล้วกันเสกให้ดีแล้วกัน นะเสกให้ดีสวัสดีสรุตนิ่มโตสวัสดีโอ้โหสุดยอดเลย นะเสกให้ดีนะครับเสกแล้วอย่าว่ายิงเสร็จแล้วบอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้เมตตาไม่ได้นะเสกให้ดีเสกให้ขลัง นะเดี๋ยวจะลื้อฟื้นปืนกระบอกปืนผมกลับมาอีกทีนึงอ่ะ ให้มันรู้กันไปนะครับพอสั่งวัวหลุงนี่โอ้ยอดเกจิอาจารย์ไว้ที่ต้นนะต้นไม่เจอนานเลยนะครับสาย ขนอนเหนือนี่แน่นอนนะแม้ทั้งอาจารย์ศาสตร์นี่ก็ยังไม่ธรรมดานะครับพระอาจารย์ศาสตร์ นะพ่อเชย โอ้พ่อเชยนี่รุ่นเกจิยุคเก่านะครับเพราะเพชรกอบวัดอัมพวัน <laughs> ก็แพงใช่ครับเขามาต่อถึง2 เหรียญ24 ล้านอาจารย์รักมาต่อแต่ไม่ได้ขายไป นะครับยังหวงอยู่ นะครับ เอ้าวันนี้เราก็คุยกันพอแล้วยัง พอกวยนั่นสุดยอดอยู่แล้วนะนี่ พอนันทองวัดอะไรสำเภาเชยเนี่ยที่พูดมาเนี่ยเก่งทุกองค์นะผมเชื่อนะ เพราะอะไรนะผมเนี่ย เป็นนักไสยศาสตร์คนหนึ่งนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยไม่ได้เป็นอาจารย์ ผมไม่ได้เป็นอาจารย์ไสยศาสตร์นะแต่ถ้าให้ผมท่องคาถานะผมท่องได้นะ อะไรผมก็ท่องได้ นะครับ ผมไม่ได้นักไสยศาสตร์แต่ว่าผมก็ ศรัทธาใน สิ่งลี้ลับนะครับ นะผมก็ศึกษามาพอสมควรนะครับนะ ไม่ใช่ มาปลุกมาปั่นทุกวันนี้ปั่นนั้นชิบหายเลยปั่นเพื่ออะไร ฮะ ไอ้ปั่นไม่ว่านะเอาเงินไปสร้างนู่นสร้างเนี่ยได้นะครับแต่ขอให้เก่งจริงเพราะว่าท่านต้องคุ้มครองผู้ศรัทธาด้วยนะ ต้องคุ้มครองผู้ศรัทธาด้วย นะไม่ใช่ว่ากูว่าสร้างเสกนะแน่จริงเสกองค์เดียว เสกองค์เดียวไม่ได้ไปนิมนต์องค์อื่นมาช่วยเสกนะครับ เสกองค์เดียวเลยให้มันรู้ไปเลย เอาตามนั่นแหละเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยรู้กัน นะครับผมยิงเหรียญผมไม่ได้ยิงอาจารย์นะบอกก่อนไม่ได้ลบหลู่นะแต่ว่าไหนๆเมื่อท่านไหนท่านก็ ชมกันเชียร์กันแหลกลาละ นะครับเพราะชื่อในปราบเก่งผมเคยไปหาครับเคยไปหาเลยสุราษฎร์ธานี นะครับไหนๆท่านก็เชียร์กันมาแหลกลาละเดี๋ยวให้มันรู้ไปเลยนะครับว่าแน่จริงแค่ไหน นะขอให้แน่จริงแล้วกัน นะแล้วเดี๋ยวลูกศิษย์จะรู้ผมบอกแล้วผมยิงมาเองเชียร์นี่ผายคนยิงเดี๋ยวจะเป็นอัมพฤกษ์คนยิงเดี๋ยวเป็นอัมพาต นะครับยิงโป้งเดียวพรุ่งนี้เจ้าของแม่งโทรมาหาผมเฮียอย่าบอกใครนะเดี๋ยวของขายไม่ได้อ้าว มึงไม่บอกกูก่อนวันที่มึงโฆษณามึงโฆษณาได้ดิบดีเลย โฆษณาได้ดิบดีเลยว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นกูนี่กลัวจนตัวสั่นไอ้ชิบหายนะครับกลัวจนตัวสั่น นะครับก็ในเมื่อท่านบอกท่านเก่งอยากแสดงฤทธิ์ก็จัดให้มันรู้ไปแสดงฤทธิ์สวัสดีครับคุณอโยธยา นะครับเนี่ยมันต้องแบบนั้น จะไม่รู้ครับไม่ต้องมาถามผมครับผมไม่รู้ครับ อาจารย์ไหนผมไม่รู้ครับนี่ หลวงพ่อนี่ครับ ที่เป็นคู่ปรับกับขุนพันธลักษณ์ราชเดช ผมก็เจอมาท่านอาจารย์อะไรหลวงพ่อเนียมวัดบางไทรผมเจอนะแล้วหลวงพ่อเอื้อม หลวงพ่อเอื้อมใช่ไหมพ่อเอื้อม ผมก็เคยไปวัดท่านมาทีหนึ่งหลวงพ่อเอื้อมวัดบางเนียน นี่หลวงพ่อเอื้อมบางเนียนนี่เสือเก่าเลย ผมเจอท่านครั้งแรกท่านมาปลุกเสกพระที่วัดเกาะลอยจังหวัดอยุธยาเนี่ย โอ้โหตอนนั้นยังแข็งแรงตัวเล็กๆเดินเหมือนเสือเลยโอ้โหเดินผมเอาเหรียญที่ผมสร้างไปงานพุทธาภิเษกวัดเกาะลอยจังหวัดอยุธยาหลังจากนั้นไม่นานผมขับรถไปที่วัดท่านเลยจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับท่านเก่งจริงนะพ่อเอื้อมวัดบางเนียนนะแล้วก็จะมีหลวงพ่อเนียมวัดบางไทรนะครับนี่ก็สุดยอดเกจิทั้งนั้น นะครับสุดยอดเกจิพระเก่งทางใต้เนี่ยเยอะนะครับเก่งทางพระทางใต้เก่งเยอะๆนะแล้วก็เป็นพระที่มีประสบการณ์วงศพปูชูใช้ได้ครับใช่ครับใช่ครับ ที่เฮียจะลองเหรียญหลวงพ่อไม่บอกครับไม่บอกครับ ไม่ท่านอย่ามาถามผมแบบนี้ เดี๋ยวท่านรู้เอง <laughs> เดี๋ยวท่านรู้เองผมไม่ได้พาดพิงถึงใครทั้งสิ้นนะไม่พาดพิงกับใครทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยววันที่ลองเนี่ยเดี๋ยวจะรู้เองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนเนี่ยเดี๋ยว ผมจะใช้ลูกน้องผมเนี่ยไปหาซื้อมานะครับนะว่าต้องถามว่ารุ่นไหนที่เจ๋งจริง นะ รุ่นไหนที่เจ๋งจริงแล้วก็ให้มันรู้มาเลยเอาแค่นี้ละพูดมาเยอะแล้ว
ไว้ไง
พูดเยอะเหนื่อยแค่นั้นนะครับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขออภัยทุกคนนะครับไม่ได้ล่วงเกินหรือว่า ให้ร้าย คนใดคนหนึ่งนะแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้านะครับก็ในเมื่อท่านอยากจะอวดแล้วเนี่ยผมก็จะจัดให้นะครับวาจาใดไม่สุภาพก็กราบขออภัย ทุกท่านนะไม่มีเจตนานะครับว่า ไปล่วงเกินหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวรู้กันสวัสดีครับพี่เปียกดาวคะนองเอาแค่นั้นนะครับจุ๊บๆ